วันนี้เราจะมาเล่นเกม Murky Divers
ในเกมนี้เราจะรับบทเป็นนักประดาน้ำของบริษัทฟาร์มาคอร์ปที่ต้องไปกู้ชิ้นส่วนร่างคนตุยในทะเลนะฮะ ซึ่งเราจะต้องเจอกับสัตว์ประหลาดสิ่งลึกลับและตำรวจที่จะคอยตามล่าเราแม้แต่ตอนที่เราขับเรือก็อาจจะโดนโจมตีจากตำรวจหรือสัตว์ประหลาดได้
เฮ้ย
ก็ต้องช่วยกันซ่อมเรือกันละที่นี่
นะ
และภารกิจของเราก็คือการกู้ชิ้นส่วนในแต่ละพื้นที่ที่เป็นรูปสีฟ้าสมอเรือให้ได้
กำลังสับสน
เอาละคราวนี้ถึงเวลาออกจากเรือแล้ว จะเป็นยังไงไปดูกัน
นะ
เฮ้ยมีเวลาแปดนาทีไปเร็วเธอ
คืออะไรอ่ะ
เร็ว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 ไม่รู้เหมือนกัน แปดนาทีนี้ต้อง
เราต้องออกจากเรือเหรอ
ใช่ใช่ ออกออกครับ
ข้างล่างปะ
ลองดูข้างล่างให้หน่อยดิใช่ปะ
เฮ้ยอันนี้ไฟติดแล้วน่าจะตรงนั้นแหละ
มาแล้วจูโอ้โห
เชี่ย มันเราไม่มีอาวุธอะไรเลยใช่ไหม
อยู่ท่ามกลางความลึกลับ สุดๆไม่รู้ว่ามีมีมีกับมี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 กับ
มีระเบิดด้วยอะ มีระเบิดด้วยกับระเบิด
กับ กับระเบิดคุงฮะ เดี๋ยวเราเราต้องสำรวจอะไม่รู้ต้องเก็บอะไรไปบ้างอะเก็บอะไรได้ก็ลองดูนะ
นะ อยู่นี่เอาละ
เก็บได้ก็จะเก็บมา
เก็บได้ก็จะเก็บจ้าเออเออเสียงแปลก
เก็บอะไรได้ก็จะเก็บมาเอาติด โอ้โหเอ้ยอ๋อทางนี้ได้เอา เอา ดูมันลงข้างล่างวะเฮ้ยมันลงข้างล่างได้เธอ เฮ้ยโอ้โหแบ่งเขากดปะเนี่ย
ๆเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเหมือนมีเสียงอะไรหลับอยู่
เฮ้ยอะไรอะ มีตัวอะไรไม่รู้อะ อันนี้คืออะไรอะเธอมีสัตว์ประหลาดอยู่ที่นี่เหรอ ชิบหายละ
เธออยู่ไหนอะ
อยู่ในช่องเมื่อกี้แหละเธอ เขายังไม่รู้เลยเขา
เขาได้ยินเสียงสัตว์ประหลาดอะ
ใช่เหรอ เฮ้ยเขาเจออะไรไม่รู้อะ ได้ item ได้ item ได้เงินมา item เงินมา ไม่กล้าไปเลยกู <laughs> เขาไม่เธอเขาลงมาลึกเรื่อยๆเลยอะ ชิบหายละ
เธอเข้าเธอเข้าไปฝั่งไหนเนี่ย
อันอันแรกเลยอันที่อันที่เขาบอกเธอ เฮ้ยเจอเจออีกแล้ว
เฮ้ย
อ๋อแต่ถ้าเกี่ยวนี้
แล้วเข้าไปได้ไงวะเนี่ย แล้วเธอเข้าไปได้ไงอ๋อลงล่างเหรอ
บอกว่า get together ใช่เขาลงมาลึกเรื่อยๆเลยจนแบบว่า
โอ้โหหน้าคน
มีแววจะหลงทางแล้ว
กำลังไปหา
อุ้ย <laughs> เธอถือนี้ถือนี้แล้วเรากดคลิกขวาแล้วกด X X จะเป็นคลิกขวาก่อนค้างแล้วกด X เออเป็นการเก็บใส่ตัวเนี่ยพวกนี้ขายได้ได้ตังค์ โอเค ห้า ห้านาทีก็ยังพอเหลือเวลาอยู่หน่อยหนึ่งนะ ใช่ไหม
น่าจะ
เอ้ยเอ้ย
ขวาร้ายซ้ายดี
มันมันไม่มีทางเธอมันไปต่อไม่ได้อยู่ดีทางนี้ตันต้องไปทางนู้น แต่ดูท่าว่ายเซ็กซี่เธอสุด <laughs> เขา
มันลึกลงไปเรื่อยๆนะเนี่ย
ใช่ดิเอาละ
อ้าวตันแล้วอะ
เอ้ยนี่ตรงนี้ ออกได้เธอ โอ้โหห้องทดลองลับ
ไหนวะเนี่ยตรงไหนเนี่ย
ขึ้นมาหน่อยดิขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยนึงเข้ามาหน่อยนึง
ขึ้นมาอ๋อตรงนี้
เธอต้องจำทางด้วยนะเพราะว่า
ชิบหายแล้ว
ขากลับหรืออะไรเราจะต้องเจอ
จำทางไม่เก่งแล้วด้วย
จำทางไม่ได้ก็ต้องจำให้ได้ โคตรเสียวเลยเสียวๆเลยข้างหน้ามีปลานะฮะปลานิ่งด้วย <laughs> ว่าย ว่ายแบบนิ่งไม่ขยับไม่ไหวติง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเธอ
ออกซิเจนเราจะหมดนะ
ใช่ ต้องดูว่าที่นี่เราเก็บอะไรได้แล้วก็รีบไปอ่ะ อะไรที่เก็บได้ก็เก็บ
เอ้ยเอ้ยตัวอะไรมา
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรมาข้างบนหัวเธอ
อุ้ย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 ตัวอะไรวะ อุ้ยเธอตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเช็ดเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเข้าเข้าช่องนี้เข้าช่องเดิมเข้าช่องเดิมไปเลยไปเลยไปเลยเธออย่ากด
โอ้ตันแล้ว
spacebar รัวมากอย่ากด spacebar รัวมากมันจะหายใจไม่ทัน กดเป็นจังหวะกดเป็นจังหวะเออ
มันอยู่ข้างหลังเขาแน่เลย
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเข้าเร็ว กดไปได้ มันเข้าไม่ได้มันเข้าได้มันเข้าได้ขึ้นไปเร็วเธอขึ้นไปเร็ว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 มันเข้าได้เฮ้ยตามมาไหมเนี่ยตามมาไหมเนี่ยตามมาเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยทางตันทาง
เฮ้ยทางนี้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 ขึ้นมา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  ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน spacebar ได้ทางไหนที่มันตรงขึ้นมาแต่ spacebar บ่อยๆไอออกซิเจนจะหมดต้อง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 ยับยั้งไว้ด้วย โอเคเอ้ยทางไหนวะเฮ้ยเธอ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 ถอยดิมันทางตัน
เดี๋ยวนะนะเพิ่งเห็น
ขึ้นไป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 
อันเอ้ยอันนี้ทางอะไรอุ๊ยอันนี้มีรอยรอยอะไรไม่รู้
ไม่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 ขึ้นไปขึ้นไปอันนั้นอันนั้นของเก็บออกซิเจนเราจะหมดแล้วเธอเร็ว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 ขึ้นมาขึ้นมาตามมาตามมาตามมา ไหนวะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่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  กับยานกับยานเอ้ยกับกับยานกับเรือดำน้ำดวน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  เอาเธอเร็วเร็วเร็วปิดประตูปิดประตูปิดประตูอุ
อือ้
ย อ๋อ
โคตรโหด
อุ้ย
เฮ้ยเราสามารถออกไปได้อีกรอบเพราะเวลายังไม่หมด
ใช่ใช่แต่ว่าเราจะขายของไงวะ ไม่ก็ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะ <laughs> โยนไว้นี้ก่อน มันต้องมีของอะไรอย่างเลย
แต่อันเนี้ยขายได้แน่เพราะว่าเป็นหน้าคน
ได้ชิ้นส่วน body ไง เขาก็ไม่รู้ว่ามันจะขายไงอ่ะทิ้งไว้ที่นี่ก่อนก็ได้เธอ มีว่ามีบอกไหมว่าขายไง ไม่น่ามีไม่น่ามีไม่น่ามี อ๋ออุ้ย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 
อุ้ยอะไรอะอะไรอะเธอทำอะไรอะ
โอเคเราได้ตังค์จากอันนี้ไม่ไม่เจ็บไม่เจ็บเธอต้องปล่อยของปล่อยหัวมันทำลายทำลายหลักฐานอะ
เธอเจ็บไหมนะ
ใกล้กว่านี้เธอ เออ โคตรโหดเลย ใช่ไหมนี่คือสิ่งที่เราควรทำถูกปะ
ใช่ปะ
เหลือเวลาเหลืออะไร
ใช่เหรอ โอ้นี่ไงมันต้องให้เกินขีดแดงๆเห็นไหมตรงเนี้ย
ไหนอะ
เนี่ยมันจะเป็นขีดแดงตรงเนี้ยใช่ปะ
โอ้ my god
ถึงจะได้ร้อยห้าสิบ My God อีกสองนาทีไปลุย
เป็นไปได้ สองนาทีก็เอาเอาใกล้ๆโอ้จริงเมื่อกี้ ลงลึกกว่านี้ก็น่าน่าจะได้อยู่
เฮ้ยมันมืดลงวะ
ไม่ธรรมดาอยู่แล้วป่ะ
เดี๋ยวลองหาละแวกข้างนอกก็ได้
จริงๆมันถือได้สองอย่างอ่ะ คืออันหนึ่งในตัวเราอีกหนึ่งถือเราน่าจะได้สี่มันกำลังจะดีเลย
อุ้ย มันอยากเห็นไหมมันได้ยินเสียงตัวอะไรหลับจริง เฮ้ยนั่นไงข้างหน้าอะไรอะ
อุ้ย อะไรอะ
ระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิดเลย
มันนับ
ไหนอะ
มันนับถอยหลังระเบิดปะ
ไม่ใช่
กูไม่รู้แหละกลับแล้ว
เออ โอ้โหนั่นอะไรวะน่ะลูกดาว
เธออยู่ไหนอะ
จิบเป่งละเดี๋ยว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  ทำไมเสียงเพลงมันตื่นเต้นวะ
มันเหมือนมันนับถอยหลังระเบิดอะสีแดงๆอะเห็นปะ
เออเราเอามาได้ปะล่ะ <laughs>
เอามาละ <laughs> ทดสอบ <chuckles>
เธอดูทางซ้ายดิเห็นดาวปะเห็นรูปดาวปะ
อืม
นั่นแหละ มันคืออะไรก็ไม่รู้ดูดิ ซ้ายซ้ายซ้าย
แย่
เอ้าเราไปสูงกว่านี้ได้ไหมเนี่ย ข้างบนประภาคารจะมีอะไรบ้างวะ โอเคไม่มี เฮ้ยภารกิจแรก เก็บของไม่เก็บของไม่ครบว่ะเธอเราเสียวเกินไปหน่อย ต่างคนต่างเสียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหรือมันเป็นโจรสลัดวะ
เชฟมันคืออะไรไม่รู้ตำรวจเธอมันคือตำรวจมันคือตำรวจมันคือตำรวจเร็วเร็วเร็วกลับมาเร็วกลับมาเร็วปิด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 
อ๋อ หนีหนี อ๋อสัญลักษณ์ดาวนี่คือ
ปิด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 มันน่าจะคือตำรวจ
ปิดไงอะ
เอาปิดยังวะปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วเร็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 ว
ไปเลย ทำไมมันน่ากลัวจังวะ
ไปได้ไหมวะหรือว่า ไปไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ออกออกเรือแล้วปะ
เออ
อ้อ อ้อ
ไม่ดีเลยนะจ๊ะนี่เพเช็คแค่หกสิบแปดสิบดอลไม่ดีเลยนะจ๊ะ ยังไม่ดีพอโอ้ โอเคมันมีอันนี้เป็นชิ้น
แต่ก็แอบตื่นเต้นอยู่นะเกมไอ้เนี่ย
ชิ้นส่วนชิ้นส่วน โอเคเดี๋ยวเราต้องไปเจอกันใน อะไรนะเรียกอะไรวะ location
ต่อไป
ต่อไปนะครับ โอเค